สวัสดีครับ วันนี้พ่อน้องคุนมาเฮ็ดยำครับพี่น้อง น้องคุนได้กุ้งปลาหมึกเปีย ได้กุ้งปลาหมึกมาพ่อน้องคุนก็เฮ็ดเมนูยำกินแซ่บๆครับมื้อนี้ครับ มาพ่อน้องคุนพาเฮ็ดยำครับมื้อนี้ครับ มาเบิ่งมาชมกันครับ อันนี้ก็เป็นหมูสับครับหมูสับเคี่ยว เคี่ยวหมูสับให้สุกก่อนนะครับเนาะเอาเป็นน้ำนัวน้ำสต๊อก น้ำยำนะครับเอาเสียน้ำยำก็ต้องเอาน้ำหมูสับนะครับ นี่ครับ เป็นปลาหมึก ปลาหมึกอินโดปลาหรือปลาหมึกเยอรมันพวกคนกับรู้ครับนี่ครับ มีกุ้งกับแกะมาแล้วครับพี่น้อง เราคงจะมาเฮ็ดลายปลาหมึก จากหน่อยครับเฮ็ดลายสวยๆงามครับจะกินแซ่บๆครับพี่น้อง นี่ เฮ็ดลายแบบนี้เนาะ เวลาใส่แล้วมันสิหดโตเนี่ยครับมึงเนี่ย คือหดโตเป็นลาย กินไปกินนะพี่น้องเนี่ย บ่ มันสีงอหดโตครับ เป็นรูปร่างเป็นลายของมันเนาะ เฮ็ดให้น่ากินเนี่ยจังหน่อยครับพี่น้อง <laughs> มันเฮ็ดเฉียงครับเฮ็ด แบบนี้ก็ดีนะครับเนี่ยเฮ็ดเฉียงเฉียงใช่ครับ มึงเด้อคนคนเฮ็ดเบิ่งครับ นี่ โอ้โห เอาลงไปครับ นี่มันจะงอแล้วนี่งอตัวละ เฮ็ดเฉียงเฉียงก็สวยครับพี่น้อง นี่ ว่ะ นี่ <laughs> อ่ะพอทุกคนขออนุญาตเฮ็ดปลาหมึกนะครับเนาะ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องทุกคนหั่น เสร็จแล้วครับ หมูสับก็เคี่ยวได้แล้วได้ที่แล้วมั้งเนี่ยครับเนี่ย ทุกคนจะขึ้นพักเข้าไว้ให้เย็นครับ อ่ะ นี่ครับ นี่เป็นน้ำยำเนาะเนาะ น้ำนัวครับน้ำนัว เติมน้ำครับ ลวกของสดครับพี่น้องลวกกุ้งปลาหมึกครับ อ่ะ ลอยห้อนครับ ช่วงเวลาห้อนพ่อน้องคุนก็จะไปหั่น พวกผักหอมไปครับ ช่วงรอน้ำร้อนครับพี่น้อง พ่อน้องคุนปั่น พริกก้อนครับ พริกพ่อน้องคุนจะไปต้มครับต้มให้สุกก้อนครับพี่น้องนะ ต้มให้สุกเลยครับเด้อผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายครับ ต้มให้สุก น้ำกระเทียมดอง ไป หัวกระเทียมครับใส่ลงรวด ซอสพริกครับ ใส่ลงรวด ผมมีสูตรนะครับกาวครับกาว <laughs> อ่ะคนคุณจะไปปั้นครับไปปั้นก้อนนะครับเนาะ ลืมครับพี่น้องลืม ลืมกระเทียมครับใส่กระเทียมพร้อม ไปปั้น เกลือครับเกลือจังหน่อยนึง อ่ะไปปั้นเลย <laughs> เทลงเลยครับ นี่น้ำยำของคุณ นี่ น้ำกับห้อนนะครับเอาคนคนจะลวก ปลาหมึกก้อนกุ้งปลาหมึกก้อนนะครับเนาะ อ่ะ โอ้หลายเดียวพี่น้องอืม อืม ปล่อยลวกไปนี่ครับ นี่ เราคุยปรุงน้ำยำครับ หมูสับครับ หมูสับที่ เคี่ยวไว้นะครับเนาะที่ตุ๋นที่เคี่ยวไว้ครับใส่ลงไปเลยครับ น้ำปลาครับ อ่ะ น้ำกระเทียมดองใส่จังนึง ทัพพีนึงครับ เห็ดหลายดีครับพี่น้อง ยำเพื่อหลายเนาะ มื้อนี้เห็ดแบ่งแบ่งปันครับแบ่งปัน ผงชูรสครับ หนึ่ง อืมเอา น้ำตาลครับ หนึ่ง สอง เลยบังนาวพี่น้อง อืม สักขอใส่มืออนุญาตใส่มือครับขออนุญาตใส่มือครับพี่น้อง คุณคุณปาดสองหน่วยครับอืม น้ำลายแตก คนให้เขากัน ทุกคนขอชิมครับ เพิ่มเปรี้ยวนิดนึงก็เป็นพอครับเนี่ย พอดีครับพี่น้อง เปรี้ยวลงไป นาวพอดีสองหน่วยพอดีครับเนี่ย สุดยอดครับสุดยอด อืม อ่ะเนาะรอแต่นี่สุกย่างเดียวบานนะ อืมกุ้งมันคนคนเป็นแซ่บป่ะพี่น้อง นะ อืม พอแล้วครับเนี่ย มาขึ้นเลย อืม เสียน้ำรสชาติ ต้องขยกน้ำดีๆครับพี่น้องรสชาติน้ำยำที่ปรุง แซ่บเรามันสีจืดจางอีกเด้ครับ ไปลงไป นี่ ตักด้วยหอมหัวใหญ่ครับ หอมหัวใหญ่มะเขือเทศนี่ลงเลยครับ อ่ะ นี่ อุ้ย คักขนาดครับพี่น้อง อืม พี่น้องเบิ้งโอ้ย ขนาด ขั้นตอนสุดท้ายครับ นี่ขึ้นช่ายครับพี่น้อง ขึ้นช่ายใส่ อืม คนครับพี่น้อง อืม พี่น้องครับ ชิมครับพี่น้องชิม มา โอ้ไข่ปลาหมึกครับ ไข่ปลาหมึก ปลาหมึกครับ กุ้งครับพี่น้อง เอาหางก้อนหินท้ายแทงปากครับ อืม ซิมต้น หนวดครับหนวด ซิมก่อนซิมก่อน ซิมว่ามัน เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ผ่านเกณฑ์ครับพี่น้อง คนเฮ็ดต้องซิมก่อนครับ อืม อืม คำตายเลือกพี่น้อง <laughs> ใครครับใคร บริตรงเด้อครับขออนุญาต <laughs> กุ้ง เด็ดหางก่อน คำเงี้ยหนึ่งทิมปากต้องเด็ดหางครับพี่น้อง ขออนุญาต นี่ มาพี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ย บริกินโดนนี่ยำนี่กันเลย หมูสับ นี่ กุ้งกุ้งกุ้ง ใส่มือนี่เองเลย ขึ้นช่ายขึ้นช่าย คำหน่อยลงครับคำเงี้ยแต่เหลือกด <laughs> นะสิ อืม